บารมีธรรมของโพธิสัตว์ก่อนเป็นพระพุทธเจ้า เมตตาบารมี EP 3 สุวรรณสามชาดก ความเมตตาต่อสัตว์และมนุษย์ทั้งหลาย รวมถึงความกตัญญุตา กตัญญูกตเวที ต่อบิดามารดา บุพการี คือเกราะแก้วกำบังที่ทำให้เรื่องร้ายกลับกลายเป็นดี ทำให้ชีวิตพบแต่ความสุข ความสงบ ดังเช่นพระโพธิสัตว์ ซึ่งบำเพ็ญเมตตาบารมีในชาติภพนี้ ไม่ไกลจากเมืองพาราณสี มีนายพรานสองคนเป็นเพื่อนรักกันได้สัญญากันไว้ว่า ในภายภาคหน้าหากฝ่ายหนึ่งมีลูกสาว อีกฝ่ายหนึ่งมีลูกชาย จะให้แต่งงานกัน แล้วทั้งคู่ก็ได้ทำตามที่ตั้งใจไว้ แต่ปาริกากุมารีและทุกูลกุมาร บุตรสาวและบุตรชายต่างไม่ปรารถนาจะครองเรือน และไม่ต้องการเป็นนายพรานล่าสัตว์อย่างบิดา เมื่อแต่งงานแล้ว คนทั้งสองจึงใช้ชีวิตร่วมกันไม่ต่างจากพี่กับน้อง และขอพ่อแม่ไปบวชบำเพ็ญธรรมอยู่ในป่า พระอินทร์หรือว่าท้าวสักกะเทวราชได้ทราบเรื่อง จึงให้เทพบุตรไปเนรมิตอาสมและบริขารเครื่องใช้ไว้ในป่า เมื่อบวชแล้ว ทุกูลดาบสและปาริกาดาบสนี จึงนุ่งห่มผ้าย้อมเปลือกไม้และห่มหนังเสือ กระทั่งวันหนึ่ง พระอินทร์หรือว่าท้าวสักกะเทวราชเล็งเห็นว่าทั้งสองจะเกิดเหตุร้ายถึงขั้นตาบอดในภายหน้า จึงมาบอกให้ทุกูลดาบสมีบุตรไว้ช่วยดูแลปฏิบัติในยามลำบาก แต่ดาบสกล่าวว่าไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ เพราะตั้งใจจะบำเพ็ญเพียรเพื่อความพ้นทุกข์ พระอินทร์หรือว่าท้าวสักกะเทวราชจึงชี้แนะให้ทุกูลดาบสนำมือไปลูบท้องปาริกาดาบสนี แล้วนางจะตั้งครรภ์เอง เมื่อเวลาผ่านไปนางปาริกาก็ตั้งครรภ์และให้กำเนิดบุตรชายที่มีผิวพรรณงดงาม ราวกับทองจึงให้ชื่อว่า สุวรรณสามกุมาร เด็กน้อยเติบใหญ่ท่ามกลางธรรมชาติ มีสิงสาราสัตว์เป็นเพื่อน เดินไปทางไหนก็มีแต่สัตว์ห้อมล้อม ด้วยจิตของพระโพธิสัตว์ แต่แล้วก็ถึงคราวเคราะห์ของผู้เป็นพ่อแม่ ระหว่างทางที่ทั้งสองออกไปหาอาหารในป่า เกิดฝนตกหนักจนต้องเข้าไปหลบฝนใต้ต้นไม้ใหญ่ ซึ่งมีจอมปลวก โดยไม่รู้ว่ามีงูพิษอาศัยอยู่ในจอมปลวกนั้น หยดน้ำฝนจากกายไหลลงไปในรูจมูกของงู ทำให้งูโกรธและพ่นพิษใส่ดวงตาของทั้งคู่ ส่งผลให้ตาบอดในทันที เหตุที่เป็นเช่นนี้ เพราะในอดีตชาติทั้งคู่เคยเป็นสามีภรรยากัน สามีเป็นหมอเคยรักษาเศรษฐีคนหนึ่งให้หายจากตาบอด แต่เศรษฐีไม่ยอมจ่ายค่ารักษา ภรรยาจึงคิดอุบายให้สามีนำยาพิษไปป้ายตาเศรษฐีจนบอดอีกครั้ง การกระทำในครั้งนั้นส่งผลให้ทั้งคู่ต้องตาบอดในชาตินี้ ฝ่ายสุวรรณสามเมื่อเห็นพ่อและแม่กลับบ้านผิดเวลาก็เที่ยวออกตามหา จนพบว่าพ่อและแม่ของตนตาบอดเพราะพิษงู สุวรรณสามทั้งร้องไห้และหัวเราะในเวลาไล่เลี่ยกัน เมื่อพ่อและแม่สงสัยจึงถามดูว่าสุวรรณสามตอบว่า ร้องไห้เสียใจที่พ่อแม่ตาบอด แต่หัวเราะเพราะดีใจที่จะได้ดูแลปรนนิบัติพ่อแม่และเป็นการตอบแทนพระคุณของท่านที่เลี้ยงดูมา สุวรรณสามเตรียมจัดที่ทางให้พ่อแม่ได้เดินอย่างสะดวกด้วยการนำเชือกมาผูกโยงไว้รอบที่พัก และปฏิบัติดูแลพ่อและแม่เป็นอย่างดี ทั้งออกไปหาผลไม้ในป่าตักน้ำล้างเท้า ต้มน้ำให้อาบและปัดกวาดอาสมจนสะอาดเรียบร้อย วันหนึ่ง ขณะที่สุวรรณสามกำลังออกไปตักน้ำมาให้พ่อแม่อยู่นั้น พระราชาแห่งเมืองพาราณสีนามว่า ปิลยักขราช ทรงล่าสัตว์มาถึงแหล่งน้ำในที่เดียวกัน พระองค์ทอดพระเนตรเห็นหนุ่มน้อยที่มีรูปงามผู้แวดล้อมไปด้วยฝูงกวาง พระองค์จึงสงสัยว่าเป็นมนุษย์ เทวดาหรือนาคกันแน่ ครั้นจะเข้าไปถามก็เกรงจะหนีไป พระองค์จึงคิดที่จะยิงด้วยธนูอาบยาพิษให้หนีไม่ได้และจึงค่อยไปถาม เมื่อสุวรรณสามถูกธนูอาบยาพิษก็นึกสงสัยว่าใครเป็นคนยิงและยิงตนทำไม สุวรรณสามจึงร้องถามออกไปด้วยน้ำเสียงปกติ ไม่มีความโกรธแม้แต่น้อย ฝ่ายปิลยักขราชเมื่อได้ยินวาจาอ่อนหวานนั้นก็เสด็จออกจากที่ซ่อน และยอมรับว่าพระองค์เป็นผู้ยิงไปด้วยความโง่เขลา สุวรรณสามเจ็บปวดทรมานจากบาดแผล แต่ก็พยายามฝืนกายบอกกับพระราชาว่า ความเจ็บปวดความทุกข์ที่ถูกยิงนั้นเทียบไม่ได้กับความทุกข์ความห่วงใยของพ่อแม่ที่ตาบอด หากเขาตายก็จะไม่มีใครคอยดูแลพ่อแม่ ท่านทั้งสองคงต้องอดอาหาร แล้วสุวรรณสามก็ร้องไห้จนสลบไป ฝ่ายพระราชาก็ได้ยินเช่นนั้นก็ทรงสำนึกผิดและเข้าพระทัยว่าสุวรรณสามตายแล้ว พระองค์รู้สึกเสียพระทัยที่ได้ทำร้ายชายหนุ่มผู้ที่มีความกตัญญู จึงคิดที่จะไปดูแลพ่อแม่ของสุวรรณสามด้วยพระองค์เอง เมื่อพระราชาเดินทางไปถึงอาสม และทรงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พ่อและแม่ของสุวรรณสามฟัง และบอกว่าสุวรรณสามตายแล้วด้วยน้ำมือของพระองค์ ทั้งสองได้ยินเช่นนั้นก็เสียใจยิ่งนัก ดาบสนีผู้เป็นแม่รู้สึกโกรธเป็นอย่างมาก แต่ทุกกาดาบสได้พูดเตือนสติว่า บัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญบุคคลผู้ไม่โกรธ เพราะความโกรธทำให้ตกนรก แม้จะทราบว่าสุวรรณสามตายแล้วแต่ก็ยังขอให้พระราชาพาไปพบลูกเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อไปถึงทั้งคู่ต่างพากันรำพันถึงลูกด้วยความโศกาอาดูร ทุกูลดาบส ช้อนศีรษะสุวรรณสามขึ้นมาประคองไว้ ฝ่ายปาริกาดาบสนีได้ช้อนเท้าลูกขึ้นมาวางบนตักผู้เป็นแม่ลูบคลำที่บริเวณหน้าอกของลูกไปมา และรู้สึกว่าได้ยังอุ่นอยู่ จึงคิดว่าลูกอาจแค่สลบไป พ่อกับแม่จึงตั้งสัตยาธิษฐานว่าด้วยบุญกุศลที่สุวรรณสามเลี้ยงดูพ่อแม่เป็นอย่างดีตลอดมา ขอให้ลูกฟื้นคืนมาด้วยเถิด ด้วยคุณงามความดีของสุวรรณสามเป็นที่ประจักษ์ไปถึงสวรรค์ นางพสุนทรีเทพธิดาผู้พิทักษ์ขุนเขาจึงได้ตั้งสัตยาธิษฐาน ขอคุณความดีของตนปกปักรักษาเขาคันธมาศมาช้านาน จงช่วยถอนพิษในกายของสุวรรณสามผู้มีความกตัญญูและมีเมตตาจิตด้วยเถิด เมื่อสิ้นคำกล่าวของเทพธิดาสุวรรณสามก็ค่อยๆพลิกตัวแล้วก็ฟื้นขึ้นมาราวกับปาฏิหาริย์หายจากความเจ็บปวดจากพิษณูโดยสิ้นเชิง ยิ่งไปกว่านั้นพ่อแม่ของเขาก็กลับมามองเห็นได้อีกครั้ง สร้างความงุนงงให้แก่พระราชายิ่งนัก พระองค์ตรัสถามว่าเหตุใดสุวรรณสามจึงฟื้นขึ้นมาได้ สุวรรณสามทูลพระราชาว่าคนที่เลี้ยงดูบิดามารดาด้วยความรักใคร่เทวดาและมนุษย์ย่อมคุ้มครอง แม้เมื่อตายไปก็จะได้เกิดในภพสวรรค์ด้วยความกตัญญูนั่นเอง คำพูดนี้ช่วยเปิดดวงตาแห่งธรรมให้พระราชาผู้เคยโฉดเขลา ปิลยักขราชได้ให้สัตยา ปฏิญาณว่าให้สัตย์ปฏิญาณว่าต่อไปพระองค์จะรักษาศีลบำเพ็ญสมณธรรมและไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอีกต่อไป และทรงปฏิบัติตามที่ได้ตรัสไว้ทุกประการ ฝ่ายสุวรรณสามได้เลี้ยงดูปรนนิบัติพ่อแม่เป็นอย่างดีทั้งยังเป็นผู้เจริญในธรรมเมื่อตายก็ได้ไปเกิดในพรหมโลกพร้อมกับพ่อแม่นี่คือคุณความดีของความเมตตาและกตัญญูกตเวทีที่ทำให้ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ถึงคราวเคราะห์ร้ายเพียงใดก็จะกลายเป็นดี ได้อย่างอัศจรรย์ สุวรรณสาม ในสมัยพุทธกาลคือ พระพุทธเจ้า ปิลยักขราชในสมัยพุทธกาลคือพระอานนท์ พระอินทร์หรือท้าวสักกะเทวราชในสมัยพุทธกาลคือพระอนุรุทธะ นางพระสุนทรีเทพธิดาในสมัยพุทธกาลคือภิกษุณีอุบลวรรณา ทุกูลดาบสในสมัยพุทธกาลคือพระมหากัสสปะ ปาริกาดาบสนีในสมัยพุทธกาลคือภิกษุณีภัททกาปิลนี เมตตาบารมีคืออะไร เมตตาบารมีคือไมตรีจิตที่อ่อนโยน มีความรักความเมตตา และมีความรักปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์สรรพชีวิตทั้งหลาย อย่างแท้จริง มีความเห็นอกเห็นใจเข้าใจที่ดีต่อกัน หวังดีต่อกัน พร้อมที่จะรับฟังพูดจากันด้วยความสุภาพอ่อนโยน ทั้งกาย วาจา ใจ เข้าใจ และไม่มีอคติต่อความโกรธความเกลียดชัง บารมีธรรมของโพธิสัตว์ก่อนเป็นพระพุทธเจ้า เมตตาบารมี EP 3 EP 4 ตอนต่อไป คอยติดตาม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
หนึ่งความฝันเปล่งประกายในหัวใจ ผูกชีวิตผูกใจไว้ไปด้วยกัน